โอ้ยแฟนเก่า วันนี้มะม่วงเมื่อวานขายออกไหม
บอก
วันนี้เอามาขายใหม่เหรอ
จ้ะ มาพี่บอยอ่ะโอ้โหรอยยิ้มแล้ว
เฉลเฉลยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยเมื่อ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 วานเจอเราเจอฝนทุกวันใช่ไหม
แม่นค่ะ
เออมะมะม่วงถ้าถ้าขายไม่ได้ก็วันนี้ก็มาขายอีก
ขอซื้อมาใหม่
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนคำพูด
อะไรพี่บอย
ถั่วละถั่วถั่วต้มใหม่ไหม
ต้มใหม่ค่ะ
เออเอาเอาอันเก่าแต่ต้มใหม่ใช่ไหม
ใช่
เออแต่มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่มันก็จะเป็นเหนียวเหนียวนิดนึง
ค่ะพี่
ไข่นกกระทาล่ะ
ต้มใหม่ค่ะ
ต้มใหม่แต่เอาอันเก่าเหรอ
ซื้อมาใหม่ค่ะ โอ้พี่บอยอายมากค่ะ
มะม่วงทำไมมะมะม่วงมะม่วงดิบทำไมมันมัน มันมันมันนิ่มๆอ่ะ มะม่วงไม่เหลืองมะม่วงมะม่วงดิบแต่ทำไมมันนิ่มๆอ่ะ
นิ่มๆไหนนิ่มๆเด้อ ไม่แข็งด้วย
นิ่ม อืม ได้แฟนใหม่หรือยัง
ได้แล้วค่ะไม่บอก
กี่คนละ
หลายคนอยู่
อ้าทำไมอ่ะเป็นผู้หญิงทำไมเอาแฟน
พี่บอยจ้ามันถึงกันเจ้าเจ้าชู้ใจไม่ได้
เจ้าชู้อะไร
แอนอรดีทุนชอบแอนอรดีทุน บอกเอาแล้วพี่บอยเจ้าชู้
พี่บอยเจ้าชู้สันล่าสุด
บอกเอาแล้วพี่บอยเจ้าชู้อยากคบ
เอาเขาก็ชอบนางเอกหมอลำนะถ้างั้นก็มาเป็นนางเอกหมอลำตัว
บ่เป็นหรอกไม่อยากเป็น
ทำไม
เป็นนักเต้นดีกว่า
เอาลองเต้นให้ดูหน่อย
บ่เอา
เอาลองเต้นให้ดูหน่อย ไปไหนแล้ว เอาไปแล้วบัน